สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่องกอยบ้านนา Channel ค่ะมื้อนี้เดินทางมาศาลปู่เจ็กค่ะ มาศาลปู่เจ็กเตรียมผลไม้อาหารหวานคาว น้ำแดงน้ำมะพร้าวครบชุดค่ะท่านผู้ชม เพื่อที่สิมาทำพิธีขอโชคขอลาภกับปู่เจ็กเนาะค่ะเนาะเอาไปฝากท่านผู้ชมทางบ้าน ตอนนี้นาคน้อยเพิ่นก็กำลัง จุดธูปเทียน จุดธูปเทียนบอกกล่าวปู่เจ็กเนาะค่ะเนาะ เพื่อว่าให้ปู่เจ็กรับรู้ ว่าสิมาขอโชคขอลาภ ให้ลูกหลานได้โตดีโตเด็ด ไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรากลับไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้นาคน้อยเพิ่นก็กำลังสิจุดธูปบอกกล่าวปู่เจ็กค่ะ เราก็ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันค่ะไปค่ะ
กราบสวัสดีกราบสวัสดีทั้งหนึ่งร้อยสามท่านครับผมเอาพิธีกรรมพิธีการก็จะเริ่มขึ้นเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ นาคน้อยประกาศ ไหว้ อันนี้เรียบร้อยครับผม
มีคนมาอยู่กับปู่อีก
หืม
ใช้ก่อน
ไปมาอยู่
มีคนมาอยู่นะคนนี้ ครับ บอยบ้านนา Channel ยืนอยู่กับไอสตาร์ Channel
ค่ะสวัสดีค่ะ
เย็นอยู่พอดีครับใจมากติดตามมากับปอเนาะ ไอสตาร์ Channel พันขากางเกงครับผมยาวเนี่ย
จ้าเดี๋ยว
อืมปู่อยากสูบยา
โอ้ยบ่ได้สูบรถที่นอ
ยังอยู่ครับยังอยู่ครับผม
บริวารที่มาอยู่นำเพิ่นนี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะค่ะ
ผู้ชาย
ผู้ชายอ๋อ
มาใส่ๆล่ะคือจังไหนล่ะบอกเออบ่ฮู้ชื่อใด
ปู่เจ็กเพิ่นมีบริวารมาขออยู่นำ เป็นผู้ชายเนาะค่ะ
กรรมกำลังเริ่มขึ้นครับยังไม่ได้ตัวเลขนะครับเบิ่งไปนำกันครับผม เพิ่นมาแต่ไสน้อมาอยู่ขออยู่นำปู่เจ็กนี่น้อ
ป้าบอกว่าไวไวแหน่สิสูบยา
จ้า
อืม
เปล่าค่ะ
สิสูบยาปู่เจ็กอยากสูบยาแล้ว
ก็บ่ค่อยมีผู้ที่ผู้ชายมานำเนาะมีแต่เพียงผู้เดียว
<laughs>
คนสูบยาก็บ่มีวันนี้ก็ได้ช้าแน่ครับท่านผู้ชม เพิ่นอยากสูบยาพุ่น
สูบยาให้
เพิ่นได้สูบยาครับไปไว้แม่เพิ่นว่า
ตาก็จะสูบยา
ออกบ่ง่ายเด้อเมาครับ เด้อ
จะสูบทำไมโอ้จะกินน้ำชาเพิ่นว่า
น้ำชานะน้ำชา
เพิ่นบอกเพิ่นบอกตาว่า สูบเฮ็ดหยังยาเพิ่นสิกินน้ำชา
ปู่เจ็กว่า
เพิ่นเถียงกันกับตา
อืม
น้ำชาก็ถวาย น้ำชา ร้านมาบายขอโศกขอหมาน บอกพานนาคหน่อยมาเด้อปูเด้อ
บอกเป็นโตโคโลโลดเด้อปู่เอ้ย
ปริศนาให้แปลง่ายๆเด้อปู่
ลูกร้านปึกบ่
เออ
อย่าให้กลับเด้อ
ลูกหลานหูศีลตาหนังแนมบ่เห็นคือปู่เด้
อ่อน ออกมา
ร้านมีกายหยาบเนาะลูกหลานมีกายหยาบ
เราบ่เป็นนี่ล่ะ ออกมาจ้าๆโดดตรงๆโลด ลูกหลานมาเนี่ยก็สิคือผู้ต้อมที่คันบอกมันก็มีปัญหา บอกปัญหาเอาบ่ได้เด้
งวดนี้ตัวใดปู่
ว่าคุยกัน
อันนั้นละตัวในกำแพงนั่นล่ะ บอกอยู่ว่าหั่น
เจ็ดห้าเก้าบ่ปู่
เจ็ดห้าเก้าเจ็ดเก้าห้า
เหยียบให้อยู่เด้อปูเด้อเหยียบไว้เด้อ
อืม
เหยียบให้มันอยู่คืออัน เจ็ดแปดเก้า รถตัวเดียว รถรถเป็นหาเนาะ
โอ้ย
เรา เรานั่งแล้วเรายกฟ้าตีนเราเต็มหนาหนักเลย
อืม
ว่า
เหยียบหนาหนักจังซี่เลย
โอ
อาจจะให้ลูก
เหยียบไว้เลย
้
หลานแปล
เพิ่นว่า
ค่ะ
ว่าจังไดล่ะแบบนั้น
เจ็ดห้าเก้า บ่ปู่
น่าน่าจะเจ็ด
เรายกตีนมาเต็มหนา
ลูกหลานแฮ่งปึกเด้นี่
ครับท่านผู้ชมว่า
น่าจะเจ็ด
ตัวด้านซ้ายมือก็คือจุดนี้ครับผมที่ยังบ่ออกเนาะ
โอ้กะเก้า ตีนกะหาติ
จังซี่ล่ะปู่มักเว้าปริศนา
ได้ละตัว แล้วบอกกงอ่ะเด้ อยู่ในกำแพง
ในกำแพง
เอามาให้แปะอีกบ่
เจ็ดห้าเก้า
แล้วว่า ฟังนี่มันออกแล้ว เหลือฟังนี่
อืมเหลือฟังทางขวาเนาะค่ะ
มันมันจะออกแค่ตัวงวดนี่เนาะเหยียบไว้เด้อ
อืม
เหยียบไว้ให้ลูกให้หลานแน่
เหยียบเลยเหยียบหนาหนักเลยนี่เหยียบไปืสิเลย
อ ม
ป้า ป้า เหยียบหน้าหน้า
เต็มๆเนาะปู่เนาะ เจ็ดห้าเก้า
ให้นาคน้อย
ตีนเราบักใหญ่หนึ่ง
เขียนไว้ให้ลูกหลานเบิ่งเลยเด้อ
เต็มเลย
สองตัวมีบ่ปู่
ใหญ่เลยใส่
นี่บ่บ่มาโดนหลายเด้ถ้าเหยียบไปเลยป่ะนี้เราจะให้คักแล้วบัดนี้เหยียบไปเลย
ครับ
โยคักๆแล้วเหยียบไปป่ะนี้บ่แล้วเลยบนแหละตามโตเนาะหน้ากระเจ็ดตีนกระหาปูกระเก่าเอาไปติ
งาม
ไปเบิ่งเลขในกระจก
เลขในกระจกไปเบิ่งแม่ผู้เพิ่นได้ตาดี
กระจก
กระจก
เลขในกระจกมันได้กระจก
ตัวไหนเนาะบัดนี้เนาะ
กระจกแว่นน้อยๆนั่นบ่ปู่
แม่น
นั่นกระจกเราสิไปให้หาเบิ่งเลขในกระจก
เบิ่งเบิ่งล่ะแล้วให้เลขลาง
เบิ่งก่อนนะ คอยบันหน้า
ขออนุญาตเด้อค่ะ
เบิ่งล่ะลูกเห็นบ่ ในกระจกให้ เอฟ ซีเบิ่ง
นี่แม่นบ่ปู่กระจกนี่แม่นบ่
จับระวังเลยเลขเลขหายเลย กอยบันหน้า Channel ครับผมเพิ่นว่าไปเบิ่งเลขในกระจก
อืม อ๋อ อะค่ะขออนุญาตเด้อค่ะเบิ่งแหน่คุณแม่
เห็นบ่ป่ะ
เห็นกระแป้บอกเป็นดอก
กูก็ดูไม่เป็น
เอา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 บอกเป็นโตแหน่ปู่
เอาให้ให้
เอา
ลูกหลาน
นาคน้อย
มาเบิ่งแล้ว
แฮ่ง
เบิ่งเด้อ
โอ้ยเอาเป็นตัวโลดปูเอ้ยยังให้
เอาเอาให้ปูเบิ่ง ปู
ให้นาค
แปรถอยลูก
เบิ่งให้
เออ
หลานแปรบ่
โอ้นั่นนี่น่ะ
อ่า
เป็น
โอ้
สามสอง
เอามาจะใส่
อยู่ในหันค่ะ
เอ
อยู่ในหลัง
เลขตัวนี้มาจะ
า
กระจกแม่นแล้ว
ใส่ อ๋อ
นี่เด้อค่ะท่านผู้ชม
ดูบ่เป็นนะว่าแม่นแล้ว
เอ
อยู่ข้างหลังพุ่น
้
เพิ่นเอา
ย
อยู่หลังฝากระจก
งมไว้ เออ
โอ้มันอยู่หลังฝากระจกนี่ครับท่านผู้ชม
นะคะท่านผู้ชมบ่ได้อยู่ในตัวกระจกนะคะ
แม่น
สามสอง
ตอนแรกนึกว่าอยู่หม้องนี้นะคะท่านผู้ชมแต่ว่า
อยู่
นึกว่าจะในหน้ากระจก
บ่แม่น อยู่หลังฝานะคะ
อยู่หลังอยู่ฝาหลังแต่ว่าก็อยู่ด้านในติดกับกระจกเลยครับบ่ได้อยู่ข้างนอกเลย
อืมปูว่าอยู่ในกระจกเบิ่งเอาเด้อเหล็กล่างว่าสองตัวตัว
อืม
ซึ่งว่าป้าก็ว่าบ่เห็นป้าก็บ่ฮู้เนาะมันสิฮู้เนี่ยมันอยู่มันคล้ายๆเพิ่นปิดกระลับไปจังซี่นะครับท่านผู้ชมพอนาค
เนาะค่ะท่านผู้ชม มั่งมีสีสุข
อยู่อยู่อืมมั่งมีสีสุขว่าซั่น
หน้าคอปั๊บออกมาเห็นเลย
สาธุ
ได้ละตัวเลข
อันนี้นะตัวบักใหญ่หนึ่งสามสิบสองอันนี้
ล่างเนาะปู่เนาะ
เอาไม้เท้ากด
เดี๋ยว
อื
กดไว้เลยบ่
คนเที่ยงก็เหตุ
ม
กดให้อยู่เด้อ
ตรงดีๆกันครับท่านผู้ชม
เอาไม้เท้า
อยู่เตืองปานนั้นยังเห็นอยู่เนาะคนเนาะเขาเตืองไว้ปานนั้น
ขออนุญาตโอ้ที่แรกอยู่จังสี่แหม่ครับท่านผู้ชมนี่บ่นี่นี่ด้านนี้จะเป็นด้านหลังนี่
เนาะ แม่น อืม
นี่เนาะ
ก็นั่นน่ะเออเพิ่นก็เอากบไว้ซั่น
จังสี่นะครับท่านผู้ชม
อืม
เป็นจังสี่เด้ นี่ครับ เป็นจังสี่
ปูแล้วเอาออกให้เบิ่งน่ะ
บ่ได้ปูคอกออกเลย มันจะอยู่ด้านในจังสี่ครับผมถึงว่าแอดมินของเฮาไปเบิ่งป่าเบิ่งก็บ่เห็นมีเนาะ
บ่เห็นแหละเนาะว่าแต่มันอยู่ทางนอกนี่แล้วก็ออกมัน
เคาะจังซี่นี่เห็นเลย
โอ
ก็เห็น
เออ้
ย
อืมเบิ่งเอาเด้อปูว่าอยู่ในหั้น
เน้นๆเลยเนาะปู่เนาะ
เบิ่งเอาครับท่านผู้ชม
จ้าจาเลย
เราไม่เต่าไม่เห็น
อื
อืม
ม
ไม่เต่าแล้วก็
อืม
บ่เคยเห็นบ่
ก็ซื้อมาถวายแต่โดน
เฮาบ่เคยเห็น
แม่นบ่เคยรู้จักว่ามีตัวเลขด้านใน
มาหูเด้
บ่มีเลยบ่รู้เพราะว่าก็แต่ตั้งไว้จั่งซั้นก็
มื้อนี้มื้อนี้ปู่ชี้ใจเบิ่งว่ามันอยู่ในกระจก ว่าเป็น
เจ็ดห้าเก้ากับสามสองเนาะปู่เนาะ
ห่อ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 
อ๋อ
เอาห่อๆๆๆแล้วเนาะ
เจ็ดห้าเก้า เจ็ดเก้าห้า แล้วก็สามสองนะคะ
เหยียบไว้โลดเด้อปู่เด้อไปกองสลากเด้อ
เจ็ดห้าเก้าสามสองครับมีหยังด้านนี้จะติดกันกับหลังกับหลังกระจกครับผมด้านตัวเลข ว่านางน้อยบอกว่าปู่บอกว่าเลขอยู่ในกระจกเพิ่นก็เคาะออกให้เบิ่งเลย เออก็แปลกอยู่เด้อครับท่านผู้ชม
บ่มีผู้ใดฮู้ใครเห็นแล้วเอามาก็เบิ่งแต่ข้างนอกซื่อๆบ่ฮู้ว่า
ส่องเบิ่งในกระจกพู้นแห
บ่
เออเอาเบิ่งในกระจ
ล้ว <laughs>
ผมก็บ่เคยรู้จักว่ามีตัวเลขมาอีหลี
กพุ่นแหล้ว
นี่มันจะเป็นจั่งซี้ครับท่านผู้ชมเห็นบ่ หากน้อยเบิ่งนั่นล่ะมันจะปิดไว้แนวนั้นครับ ปิดไว้จั่งซี้นี่แหม
เออมันอยู่อย่างนั้นแหละ
ไปสิหัวอยู่ในนี่เนาะปู่
แม่นบ่รู้เดะคันปู่บ่บอก
แล้วมันก็ติดอย่างดีเลยเด้
อืม
ก็ติด
เคาะออกบ่แห้งมันจึงสิออก
อา พอออกจั่งหลุดออกมาโปกโลดพอเที่ยงจึงว่าโอ้
เอาสาธุสาธุปู่เอ้ยโปรดพรมลูกหลานแหน่แฮ่งทุกข์แฮ่
แต่แม่เพิ่นบอก
งวดก่อนออกอายุราชการที่สิบงวดที่ผ่านมาออกอายุราชการที่เก้างวดที่อายุราชนีที่
งยาก
เก้า เก้าห้ามาแล้วพอเที่ยงเจ็ดศูนย์ ต่อมาแปดเก้า
เก้าห้าเด้หัวนี่เจ็ดเก้าห้าในกำแพงเป็น
งวดนี้เก้าห้า นี่ครับผม
ข้างล่างก็เป็นสามสองนั่นแหละ
คน คนเบิ่งโลดนะครับผมเนาะ
สาธุเด้อปู่เอ้ย เอาเต็มๆลำโลดเด้อปู่เด้อ
น้อยเป็นคนสื่อสารจะลงเทียนคล้ายๆว่าเป็นคนกลางครับ
ร้านที่ได้มาดูๆเนาะ สื่อสารได้จะบอก
ปู่ย่าตายายกับปู่เจ็ดครับผม มาบอกครับจากเป็นเที่ยงไปบอกปู่สินะท่านผู้ชม เขาเดิน บางคนก็เดินลงเทียน
เลย
ไผสิไปแกะเบิ่งเนาะมันในเนาะป้า
เนาะ เออ อยู่ทางไหน โอ้ได้เรียกเห็นสิละบ่ ปีนเบิ่งก็เห็นแต่การ์ตูนเด้
ให้ท่านผู้ชม ใช้ดุลพินิจพิจารณาเอาเด้อครับท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเนาะ
เออมันอยู่ทางในพุ่น เออ มันอยู่ข้างในเด้
ก็ตามจริงก็แม่นอีหลีครับบ่มีผู้ใดรู้อีหลีครับตัวเลขที่อยู่ใน
สิไปกองสลากเอง
โอ
โอ้
ส้าธุปู่
เหยียบไว้ให้อยู่เด้อปู่ก็ต้องสละ
ยกตีนออกจากหน้าค่ะก้าวขาบอกว่าจะไปว่าจะไปเอาตีนลงว่าจะไป
เออ
เพิ่นว่า
สิไปกองสลาก
อืม
เพราะว่าบอกเพิ่นว่าเงินให้เพิ่นเอาเป็นค่าผ่านทางไป
อืม ค่ะ
ให้เอาเงินส่วนนี้ผ่านทาง
เป็นค่าผ่านทาง
ในการ ค่าค่ารถค่าเครื่องบินเพิ่นให้เอาเงินส่วนนี้ไปเพิ่นก็เลยยกตีนออกจากหน้าว่าจะไป
อืม
แล้วที่เพิ่นยิงคือเพิ่นให้ลูกให้หลาน
เพิ่นจะเอาเงินนี่ล่ะเป็นค่ารถไป
ตัวใดจังค่อยมาบอก
ประเด็นคือว่าปู่จะไปกองสลากให้
อืม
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 ก็คือสิไปเหยียบ
ไปเหยียบไว้
ตัวเลขนี่ละให้
เหยียบกองสลากนั่นล่ะ
เพราะว่าบอกเพิ่นแล้วให้เอาเงินนี่เป็นค่ารถผ่านทางไปเพิ่นก็พยักหน้าว่าจะไปยกตีนออกจากหน้าเลย
อืม ยกเวิ้มเลย
เบิ่งตีนเต็มหน้าอยู่จั่งซี้
เลขอยู่น้ำหนักหน่อยนี่ละเรื่องเลขในกำแพงล่ะ
ก็ตรวจสอบไป
ก็แสดงว่าเพิ่นเพิ่นเหยียบความหมายที่เพิ่นสื่อให้คือว่าบอกว่าให้เหยียบ แต่เพิ่นก็ยกตีนขึ้นมาไปเหยียบหน้าเหยียบหน้านาคไว้
เหยียบมาแล้วเลขอยู่น้ำหนักหน่อยเนาะ
อ่าประเด็นคือบ่รู้เพิ่นเฮ็ดซื่อๆเหยียบเลย
แต่เลขในกระจกก็ยังอยู่ในน้ำหนักน้ำหนักหน่อยอยู่นี่ปู่ให้เอากระจกมาเบิ่ง
คุณเบญจวรรณบอกว่างวดนี้หวย
อืม
กินน้ำชาแล้วนาคก็สิลาแล้วบัดนี้
ถ้าละมนต์ปูเด้อ
กินน้ำซ่าคันแซ่บก็เอา
มนต์หน้าขึ้น
สาธุ
ไปให้ผู้รินน้ำซ่า มันหมานในเด้อปู่
มนต์ปูมนต์ปูไปหน้าขึ้นเด้อ
ใช่แล้วครับท่านผู้ชม
เอาหน่อยบ้านนะมนต์ขึ้นเด้อ
สังเกตแล้วครับท่านผู้ชม จุดสังเกตคือสามสองนี่ละตัวนี้ละครับท่านผู้ชมเจ็ดหาเก้าปูเพิ่นก็บอกอยู่ครับจะแรกๆแต่เพิ่นบ่ค่อยย้ำ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิมาสรุปตัวเลขของปู่เจ็กเนาะค่ะเนาะ ปู่เจ็กเพิ่นให้เฮามาเลขสามตัวเน้นๆเลยค่ะท่านผู้ชม เจ็ดห้าเก้าแล้วก็สามสองเนาะค่ะเนาะงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ เอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้กอยบ้านนา Channel ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กอยบ้านนานำแน่เด้อค่ะ ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานทุกคนเนาะค่ะเนาะในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ค่ะ งวดนี้ปู่เจ็กเพิ่นว่าเน้นเด้อค่ะท่านผู้ชมสามสองเนาะค่ะเนาะปู่เจ็กสิไปเหยียบเลขกองสลากไว้ค่ะท่านผู้ชม โชคหมานนำกันเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะ